วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนา ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดในสมัยพุทธกาล มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการดังนี้ หนึ่ง เป็นวันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน สอง เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงได้พระสาวกองค์แรกคือท่านโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก สาม เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ ภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ ทรงประทานการอุปสมบท ยกขึ้นเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา สี่ เป็นวันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ก็ครบถ้วนบริบูรณ์คือมิใช่เพียงแค่ตรัสรู้ธรรมเพียงพระองค์เดียว